นรกบ่าว นรกเล็กต่างๆอันเป็นบริวารนรกบ่าวนั้นมีจำนวนมากจนไม่สามารถจะบรรยายได้ทั้งหมด จะกล่าวแต่เฉพาะนรกบ่าวสิบหกขุมซึ่งอยู่ล้อมรอบสัญชีพนรก ซึ่งมีชื่อว่าอุสุทธนรกเป็นนรกที่อยู่สูงสุดเหนือนรกทั้งหลาย เมื่อพระมาตุลีจะนำเสด็จพระยาเนมิราชทอดพระเนตรนรกนั้น ได้นำเสด็จไปทอดพระเนตรนรกบ่าวสิบหกขุมก่อนดังนี้ นรกขุมแรกชื่อเวตรณีนรก นรกแม่น้ำหวายผู้ที่ตกอยู่ในนรกขุมนี้ แต่ก่อนเคยเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์สินและบริวารมากมายแต่มักทำร้ายผู้อื่น ชิงทรัพย์สินและข้าวของของผู้อื่นเพราะมีกำลังมากกว่า เมื่อตายแล้วจึงเกิดในนรกขุมนี้ ยมพบาลของนรกขุมนี้ลงโทษด้วยไม้ค้อนมีดพร้าหอกดาบหลาวแหลน อาวุธที่ใช้ในการฆ่าด้วยการแทงยิงและตีนั้นเป็นเหล็กแดงมีเปลวไฟพุ่งขึ้นราวกับไฟไหม้ฟ้าไม่มีวันดับ ยมพบาลทั้งหลายถืออาวุธดังกล่าวไล่แทงตีฝูงสัตว์นรกให้เจ็บปวดทรมานน่าเวทนาจนไม่สามารถจะทนได้ ในนรกขุมนี้มีแม่น้ำใหญ่ชื่อว่าเวตรณีมีรสเค็มยิ่งนักถ้าผู้ใดหนีลงแม่น้ำ ก็จะมีเส้นหวายและเครื่องหวายระเนื้อตัวและถูกทิ่มแทงด้วยหนามหวายใหญ่เท่าจอบ เหล็กแดงลุกเป็นเปลวไฟพอหนีลงน้ำร่างกายก็จะถูกหนามหวายตัดขาดราวกับถูกมีดกรดอันคม ใต้เครื่องหวายนั้นมีขวากใหญ่และยาวเป็นเหล็กแดงลุกเป็นเปลวไฟไหม้ตัวเข้าราวกับไฟไหม้ต้นไม้ในป่า ผู้ใดหลุดจากหนามหวายไปได้ก็จะตกลงบนขวากเหล็กซึ่งอยู่ภายใต้นั้นร่างกายขาดวิ่นทุกแห่ง เมื่อขวากเหล็กนั้นแทงเสียบตัวเขาอยู่ราวกับปลาที่ถูกเสียบทันใดนั้นเกิดเป็นไฟไหม้ขวากเหล็กแล้วลุกไหม้ร่างกายสัตว์นรกนั้นอยู่เป็นเวลานานจนร่างกายสุกเน่าและเปื่อยไปในที่สุด ใต้ขวากเหล็กในแม่น้ำเวตรณีนั้นมีใบบัวหลวงเป็นเหล็กแดง มีคมรอบตัว คมมีดใบบัวนี้เป็นเปลวไฟลุกไม่มีวันดับถ้าสัตว์นรกใดลอดขวากเหล็กไปได้ ก็จะตกลงบนใบบัวเหล็กแดงอันคมนั้นใบบัวจะบาดร่างกายจนขาดวิ่นราวกับถูกตัดตามขวาง และตามยาวตลอดตัวเขาจะติดอยู่ในใบบัวเหล็กแดงนั้นเป็นเวลานานแล้วจึงหลุดตกลงไปในน้ำ น้ำนั้นเค็มมากทำให้แสบตามเนื้อตัวแสนสาหัส ดิ้นไปมาราวกับปลาถูกคนตีที่บนบก ทันใดนั้นแม่น้ำนั้นก็กลายเป็นเปลวไฟไหม้ตัวเขามีควันและเปลวไฟพุ่งขึ้นจากตัวทุกแห่งใต้ท้องน้ำเวตรณีนั้นมีมีดคมวางหงายอยู่ทุกแห่งเมื่อสัตว์นรกร้อนด้วยเปลวไฟที่ไหม้ก็จะคิดในใจว่า กูจะดำน้ำนี้ลงไปอาจจะพบน้ำเย็นภายใต้น้ำจะได้มีกำลังวังชาขึ้นดังนั้น จึงดำน้ำลงไปแต่ก็ถูกคมมีดที่หงายอยู่ใต้ท้องน้ำนั้นตัดตัวเขาขาดทุกแห่ง ยิ่งได้รับความเจ็บแสนสาหัสส่งเสียงร้องดังด้วยความเจ็บปวดแทบสิ้นชีวิต บางครั้งน้ำได้พัดตัวเขาให้พุ่งขึ้น บางครั้งลมก็พัดตัวเขาให้ดำลงได้รับทุกขเวทนายิ่งนักผู้ที่เกิดในเวตรณีนรกนั้นเป็นทุกข์เจ็บปวดดังกล่าวแล้ว นรกขุมที่สองชื่อสุนัขนรกนรกหมา ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยด่าว่านักบวชผู้ทรงศีลพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ครูอาจารย์และอุปัชฌาย์ ในสุนัขนรกนั้นมีหมาห้าจำพวกได้แก่หมาขาวหมาแดงหมาด่างหมาดำและหมาเหลือง หมาเหล่านี้รูปร่างใหญ่โตเท่าช้างสารทุกตัวแร้งกาที่อยู่ในนรกนี้ก็มีรูปร่างใหญ่โตเท่าเกวียนทุกตัว ปากและเล็บของแร้งและกาเป็นเหล็กแดงลุกเป็นไฟไม่รู้ดับ ฝูงแร้งกาและหมารุมจิกและกัดร่างกายสัตว์ที่อยู่ในนรกขุมนี้ด้วยผลบาปกรรมของเขาทำให้ไม่ตายแต่ต้องทนเจ็บปวดสาหัสได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมากในนรกที่ชื่อว่าสุนัขนรกนี้ นรกขุมที่สามชื่อว่าสโชตินรกนรกเปลวไฟ ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยด่าว่าผู้ทรงศีลซึ่งไม่เคยทำผิดต่อตนหรือสิ่งอื่นใดเลยแต่กล่าวร้ายแก่ท่านประดุจเอาหอกมาแทงหัวใจท่านให้ได้รับความเจ็บอายคนเช่นนั้นเมื่อตายไปแล้วก็จะมาเกิดในนรกขุมนี้พื้นนรกเป็นเหล็กแดงเป็นไฟไม่รู้ดับ เมื่อสัตว์นรกเหยียบบนแผ่นเหล็กแดง ก็จะถูกเหล่ายมพบาลใช้ค้อนเหล็กแดงใหญ่เท่าลำตาลตีให้วิ่งไปบนแผ่นเหล็กแดงนั้นขณะที่วิ่งแผ่นเหล็กแดงจะลุกเป็นไฟไหม้เท้าทำให้ร้อนน่าเวทนายิ่งนักเมื่อเหล่ายมพบาลไล่ตีสัตว์นรกนั้น เนื้อตัวเขาก็จะแตกละเอียดจนเป็นเถ้าผงไปแต่แล้วเขาก็กลับคืนร่างดังเดิม เพราะผลบาปกรรมที่ทำไว้ยังไม่สิ้นจำทนทุกขเวทนาในนรกที่ชื่อว่าสโชตินรกนี้ นรกขุมที่สี่ชื่อ อังคารกาสุนรก นรกหลุมถ่านเพลิงผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้ แต่ก่อนเคยชักชวนผู้อื่นให้ทำบุญ แต่นำเอาทรัพย์สินที่คนทำบุญนั้นมาใช้ประโยชน์ส่วนตน คนเช่นนี้เมื่อตายแล้วจะมาเกิดในนรกขุมนี้ ยมพบาลที่รักษานรกถือหอกดาบเป็นเหล็กแดงเป็นไฟไม่รู้ดับไล่แทงฟันตีและผลักให้ตกลงในหลุมถ่านไฟที่ลุกแดง ถ่านไฟได้ลุกไหม้ตัวเขาเหล่านั้นทำให้ร้อนน่าเวทนานัก เหล่ายมพบาลจะใช้จวักเหล็กอันใหญ่ตักถ่านไฟแดงลดบนหัวเขาร้อนจนทนไม่ได้ จึงส่งเสียงร้องดังเพราะผลบาปกรรมที่ทำไว้ยังไม่สิ้นเขาจึงยังไม่ตายครั้นหนีขึ้นจากหลุมถ่านไฟได้ก็วิ่งหนีแต่เหล่ายมพบาลก็ไล่ต้อนตีทุ่มแทงให้ตกลงหลุมซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะสิ้นอายุในนรกนั้น นรกขุมที่ห้าชื่อโลหะกุมมพีนรกนรกหม้อเหล็กแดงผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยทรมานทำร้ายสัตว์นักบวชผู้ทรงศีล ครูอาจารย์ในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กแดงใบใหญ่เท่าภูเขาในหม้อนั้นเต็มไปด้วยเหล็กแดงที่ละลายเหลวเป็นน้ำ เหล่ายมพบาลจับสองเท้าของคนลงนรกแล้วหย่อนหัวพุ่งลงไปในหม้อใหญ่นั้นเขาได้รับความร้อนจนดิ้นไปมาได้รับทุกขเวทนาซ้ำไปมาอยู่เช่นนั้นจนกว่าจะสิ้นอายุของเขา นรกขุมที่หก ชื่ออโยธกะนรกนรกน้ำเหล็กแดง ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยเชือดคอสัตว์ให้ตาย สัตว์นรกในขุมนี้มีร่างกายสูงใหญ่ถึง หกพัน วา มีหม้อเหล็กแดงใหญ่เท่าภูเขาเหล่ายมพบาลใช้เชือกเหล็กแดงที่ลุกเป็นไฟไม่รู้ดับไล่ลดตัวแล้วบิดคอจนขาดแล้วเอาหัวที่ขาดทอดลงในหม้อเหล็กแดงนั้นเขาจึงกลายเป็นสัตว์หัวขาด ทันใดนั้นก็เกิดหัวใหม่ขึ้นมาแทนแล้วเหล่ายมพบาลก็เอาเชือกเหล็กแดงบิดคอจนขาดแล้วทอดหัวนั้นลงในหม้อเหล็กแดงซ้ำแล้วซ้ำอีกจนสิ้นอายุและสิ้นบาปกรรมของเขา นรกขุมที่เจ็ดชื่อถูสปาสนรกนรกแกบและฟาง ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยเอาข้าวลีบแกลบฟางมาปนกับข้าวเปลือกแล้วเอาไปหลอกขายว่าเป็นข้าวดีในนรกขุมนี้มีแม่น้ำที่มองดูใสไหลมาไม่ขาดสาย ใต้ท้องน้ำเต็มไปด้วยแผ่นเหล็กแดงลุกเป็นไฟไหม้ร่างกายสัตว์นรกให้ได้รับความร้อนมากมาย เมื่อเขากระหายน้ำมากแทบจะไส้ขาด เขาก็ยกมือทั้งสองขึ้นพาดบนหัวร้องไห้คร่ำครวญวิ่งไปบนแผ่นเหล็กแดง ไฟก็ลุกไหม้เท้าเขา เขาก็จึงวิ่งตรงไปที่แม่น้ำที่มองดูใสแล้วกระโจนลงไป ทันใดนั้นน้ำก็กลายเป็นไฟขึ้นทั้งสองฟากฝั่งลุกไหม้ตัวเขา น้ำนั้นก็จะกลายเป็นข้าวลีบและแกลบลุกเป็นไฟไหม้ตัวเขาทำให้กระหายน้ำจนทนไม่ได้เขาก็ร้องไห้แล้วกินข้าวลีบและแกลบนั้นเข้าไปเมื่อข้าวลีบและแกลบตกถึงท้องเขาก็จะกลายเป็นไฟพุ่งออกมาทางทวารหนักเขายกมือขึ้นพาดเหนือหัวแล้วร้องไห้ด้วยเสียงอันดังตราบเท่านานแสนนาน นรกขุมที่แปดชื่อ สติหตนรก นรกหอก ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยลักขโมยทรัพย์สินผู้อื่นและกล่าวโทษผู้นั้นว่าเป็นโจรจนเจ้าของทรัพย์นั้นพ่ายแพ้แล้วเก็บเอาทรัพย์สินนั้นไว้แต่ผู้เดียว เหล่ายมพบาลที่รักษานรกขุมนี้ยืนรายรอบสัตว์นรกเหล่านี้ราวกับคนยืนล้อมสัตว์ในป่าไม่ให้หนีรอดไปได้ เหล่ายมพบาลใช้หอกชนักไล่พุ่งแทงเขาเหล่านั้นจนเป็นบาดแผลเจ็บตลอดร่าง แหลกเหมือนใบตองแห้งที่ถูกสับ นรกขุมที่เก้าชื่อพิลสนรกนรกชิ้นเนื้อผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยฆ่าปลานำมาขายที่ตลาด เหล่ายมพบาลใช้เชือกเหล็กแดงคล้องคอเขาเหล่านั้นแล้วลากไปไว้เหนือแผ่นเหล็กแดง แล้วแทงด้วยหอกชนักฟันด้วยมีดแล้วแล่เนื้อออกวางเรียงเปรียบเสมือนชิ้นเนื้อชิ้นปลาวางเรียงขายในตลาดแต่แล้วเขาจะกลับคืนร่างดังเดิมไปมาหลายครั้งหลายหน นรกขุมที่สิบชื่อโบราณมิระหันนรก นรกอาจมเก่าผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยถูกท้าวพญาใช้ให้ไปเก็บภาษีอากรจากราษฎรแต่กลับเรียกเก็บมากกว่ากำหนดผู้ที่เคยกล่าวให้ร้ายแก่ผู้อื่นฆ่าตีผู้ที่เป็นมิตรกับตนรวมทั้งผู้ที่กระทำบาปโดยการข่มขู่ผู้อื่นว่าจะใช้ขื่อคาผูกมือและเท้าเขาข่มเหงเขาคนเหล่านี้ตายไปจะเกิดในนรกขุมนี้จมอยู่ในแม่น้ำใหญ่ที่เต็มไปด้วยอาจมเหม็นยิ่งนัก แม้อยู่ห่างร้อยโยชน์ก็ยังเหม็นอยู่ สัตว์นรกนั้นมีอายุยืนมากนักเมื่ออยู่นานทนไม่ไหวก็กินอาจมนั้นแทนข้าวน้ำทุกวัน นรกขุมที่สิบเอ็ดชื่อโลหิตปุพพนรกนรกเลือดและหนองผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยทำร้ายพ่อแม่พระสงฆ์ผู้มีคุณผู้ทรงศีล คนนรกจะอยู่ในแม่น้ำใหญ่เต็มไปด้วยเลือดและหนองไม่มีอะไรจะกินจึงร้องไห้เพราะความหิวจัดจึงกินเลือดและหนองนั้นแต่เลือดและหนองที่กลืนเข้าไปกลับกลายเป็นไฟไหม้พุ่งออกมาทางทวารหนัก นรกขุมที่สิบสองชื่อโลหะพิลัสนรกนรกเบ็ดเหล็กแดงผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยติดต่อซื้อสินค้าจากผู้อื่นแล้วหลอกว่าจะจ่ายเงินให้แต่แล้วก็ไม่ให้เงินแต่กลับโกงเอาสิ่งของท่านด้วยตาชั่งหรือทนานก็ดีเหล่ายมพบาลใช้คีมคีบลิ้นสัตว์นรกเหล่านี้ออกมาแล้วเอาเบ็ดเหล็กเกี่ยวลิ้นไว้คันเบ็ดนั้นใหญ่เท่าลำตาลเป็นเหล็กแดงลุกเป็นไฟไม่รู้ดับ เหล่ายมพบาลก็จะลากตัวเขาไปแล้วผลักให้ล้มลงบนแผ่นเหล็กแดงไฟก็จะลุกไหม้ทั่วทั้งตัวแล้วยมพบาลก็จะแล่เอาหนังสัตว์นรกออกไปชั่งไว้เหมือนชั่งหนังวัวเหล่าสัตว์นรกทนเจ็บไม่ไหวร้องไห้คร่ำครวญตัวสั่นระริกราวกับปลาที่ถูกหักคอแล้วโยนขึ้นมาบนบกอาเจียนเป็นขี้เป็นเลือดตลอดเวลา นรกขุมที่สิบสามชื่อสังฆาตนรก นรกพิฆาต ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนคือชายที่เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นหรือหญิงที่มีชู้ในนรกขุมนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เหล่ายมพบาลจะเอาหอกทิ่มแทงตัวเขาจนขาดวิ่น เลือดและหนองไหลออกมามากมายราวกับวัวที่ถูกแทงด้วยหอกมีเลือดไหลทั่วตัวร่างกายของสัตว์นรกนั้นจมอยู่ในแผ่นเหล็กแดงครึ่งตัวราวกับถูกฝังไว้เขาจะยกมือขึ้นพาดหัวร้องไห้คร่ำครวญ และแล้วก็จะมีภูเขาเหล็กแดงลุกเป็นไฟ กิ้งเข้ามาด้วยเสียงดังราวกับเสียงฟ้าผ่าทับตัวเขาแหลกตายไปแต่เขาก็จะกลับคืนร่างดังเดิมแล้วก็มีภูเขาเหล็กแดงกิ้งมาทับเขาอีกบางครั้งก็จะมีภูเขาเหล็กแดงใหญ่สองลูกกิ้งเข้ามาหนีบตัวเขาทั้งสองข้างไว้เหมือนอ้อยถูกหนีบเป็นอยู่เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นรกขุมที่สิบสี่ชื่ออวังศิระนรกนรกหย่อนหัวลง ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนเคยเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นในนรกนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายมากมาย ยมพบาลจับสองเท้าของเขาขึ้นแล้วหย่อนหัวลงในขุมนรกนั้นแล้วใช้ค้อนเหล็กแดงตีร่างของเขาให้แหลกละเอียดไป นรกขุมที่สิบห้าชื่อโลหะสัมภรีนรกนรกต้นงิ้วเหล็ก ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนคือ ชายที่เคยเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นหรือหญิงมีสามีแล้วคบชู้นอกใจสามีในนรกนี้มีป่าไม้งิ้วต้นงิ้วนั้นสูงต้นละหนึ่งโยชน์มีหนามเป็นเหล็กแดงลุกเป็นไฟ หนามงิ้วยาวสิบหกองคุลี ลุกเป็นเปลวไฟอยู่มิรู้ดับในนรกขุมนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายมากมาย เขาเหล่านั้นเคยเป็นชู้กันมาก่อนบางครั้งผู้หญิงจะขึ้นไปอยู่บนยอดงิ้วส่วนผู้ชายอยู่ข้างล่าง เหล่ายมพบาลก็เอาหอกดาบเหลาแหลนที่เป็นเหล็กแดงคมแทงเท้าผู้ชายบังคับให้ขึ้นไปหาผู้หญิง ยมพบาลกล่าวว่าชู้ของเจ้าอยู่บนยอดงิ้วนู่นจงขึ้นไปเร็วๆอย่าอยู่ที่นี่ ผู้ชายเหล่านั้นทนเจ็บไม่ได้จำใจต้องปีนขึ้นไปบนต้นงิ้วนั้นครั้นขึ้นไปแล้วก็ถูกหนามงิ้วนั้นบาดตัวเขาขาดทั่วล่าง แล้วก็มีเปลวไฟไหม้ตัวเขาจนทนไม่ไหว ต้องกลับหัวบ่ายหน้าลงมาเหล่ายมพบาลก็เอาหอกแทงซ้ำแล้วร้องว่าเจ้ารีบขึ้นไปหาชู้ของเจ้าบนยอดงิ้วนู่น จะลงมาทำไมเล่าเขาทนเจ็บปวดไม่ได้ แต่ไม่อาจโต้เถียงยมพบาลได้เขาจึงต้องปีนไปถูกหนามงิ้วบาดทั่วทั้งตัว เจ็บปวดยิ่งนักแทบจะขาดใจตายด้วยความกลัวยมพบาลเขาจึงปีนขึ้นไปถึงยอดงิ้วครั้นใกล้จะถึงก็มองเห็นผู้หญิงกลับลงมาอยู่ข้างล่างยมพบาลก็จะแทงเท้าผู้หญิงให้ขึ้นไปหาชายชู้ร้องว่าเจ้าจงเร่งขึ้นไปหาชายชู้ของเจ้าบนยอดงิ้วนั้น หญิงชายเหล่านั้นปีนขึ้นปีนลงหากันอยู่อย่างนั้นแต่ไม่เคยได้พบกันเลย ยมพบาลบังคับให้หญิงชายปีนขึ้นปีนลงหากันซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้รับความลำบากยิ่งนัก นรกขุมที่สิบหก ชื่อมิจฉาทิฏฐินรกนรกของผู้เห็นผิด ผู้ที่อยู่ในนรกขุมนี้แต่ก่อนคือผู้ที่เห็นผิดสองประการคือเห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีเหตุประการหนึ่งและทำความดีไม่ได้ดีอีกประการหนึ่งคนเหล่านี้ไม่รู้จักบุญทำแต่บาปในนรกขุมนี้มียมพบาลร่างใหญ่ถือหอกดาบเหลาแหลนและค้อนเหล็กแดงลุกเป็นไฟมิรู้ดับทิ่มแทงฆ่าฟัน สัตว์นรกเหล่านั้นได้รับความเจ็บปวดทนทุกขเวทนายิ่งกว่านรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้ว ทั้งหมดที่กล่าวแล้วนี้คือนรกบ่าวสิบหกขุมอยู่รอบสัญชีพนรก ซึ่งเป็นนรกขุมบนสุดส่วนนรกบ่าวทั้งหลายที่อยู่รอบนรกใหญ่เจ็ดขุมทั้งอยู่ใต้สัญชีพนรกลงไปไม่อาจจะกล่าวถึงได้เลย เพราะเลวร้ายยิ่งไปกว่านี้อีกมากมายนัก